มา
Maar moet dan dat ook lang duren als je
เมนูอะไรนะอาหารคริสต์มาสต้องมีเก้ากูล ไก่นะคะ
Oh, wel, maar zo'n
สลัด อันนี้ฝรั่งขอสลัดสดผักสดเด็กไม่เน้น เห็ดหอม
Allee, allee.
มาเปิดดูไก่กันสิพี่น้องคะ อุ้ยไก่สี่สิบห้านาที อันนี้อะไรเนี่ยซอสข้างหน้าไหม้แล้วนะคะ อืม น่าจะสุกแล้วเนี่ย จะผ่าไหมผ่าดูไหม นะ โอ้ยังยังข้างในยังไม่ดี ต้องรอโหมสักหน่อยนะคะทุกคน ว้าว ตัว เริ่มอุ่นเริ่มเรียง หิวแล้ววันนี้ยายไม่กินข้าวกลางวันเลยอะ รอเลยนะคะเมื่อเช้านี่ กินข้าวไปนิดนึงเนาะไข่ต้ม อาหาร อันนี้ ชัมปยงซอส ซอสเห็ด กินกับไก่งวง หนูลูกสาวขอมาทำแบบจุๆเลยทุกคน กำลังอบไก่อยู่